ไม่ในบ้าน
สำบายดีพี่น้องสำบายดีพี่น้องแม่เบ้ยเพิ่นนั่ง
เออ แทนที่จะได้เล่นก็ไม่ได้เล่น
ผู้ดีมวยรวยอยู่เนาะเพิ่นมีแอดมินเนาะนายแม่
แม่น
บัดนี้เพิ่นมวยรวยบ่เท่าใดได้แน่แม่
อีหล่าฝรั่งน้อยมาแล้ว FC ถามหาหลาย
สวัสดีค่ะ
กระแสเพิ่นดีได้เดี๋ยวนี้นี่
เอาหาหลายแฮงโซเฟีย
FC ถามหาหลาย
ตั้งแต่เพิ่นมีแอดมินมาถ่ายให้นี่กระแสเพิ่นดีคักบ่คือแต่ก่อนกว่าเพิ่นสิลงคลิปได้พูดแจ้งบ่ายพุ่น
FC ว่าน้องโซเฟียสิมาบ่แม่มื้อนี้จ้าแม่ติ้งก็บ่รู้ซั่นดอก
ซุมื้อนี้ลงปึ๊บลงปึ๊บ
คุณแม่สุภาพแล้วไทยบ้านรถลงมืออื่นเช้า
FC มันถามดีจ้ะ
FC ถามหา
แล้วมาสอนเน็ตดีจังลงแล้วอ่ะ
มาก่อนมาก่อน
เออ
ฝรั่งน้อยมาแล้วพี่น้อง กับแม่พ่วง
เทิงหาว
มาก็หาวหวอดวอดอยู่
นอนมาท่านในซืน
เทิงหาว เอ้อนอนหัวแต่ตื่นบ่ทันซื่นบ่
ไปเซเว่น
อ่านตื่นอยากไปเซเว่นหนู
เอ้ย
โอ้ย อยู่บ้านบ่มีเซเว่นติโซเฟีย
เซเว่นก็อยู่ไกลคัก
ไม่มี
โอ้ยสิมาไกลตะโพนทองมาฮอดร้อยเอ็ด
เขาไม่ส่งเขาไม่ delivery ให้อ่ะ ห่างแค่สิบสามกิโลเอง
เอาก็สิบ่ไกลจากเซเว่นที่ขี่รถมากับแม่พวงมาหั่นนี่เว้าโพดเนาะ
ก็นั่นเด้เซเว่นอยู่ข้างหลังน่ะ
ฮ้อนกะด้อบ่ย่างไปเด้อ
ไกลไกลเซเว่นมาอยู่
เดี๋ยวจั่งสิย่างไปค่ำๆจักหน่อยพู้นล่ะอาบน้ำหยังเรียบร้อย
ยัง
เซเว่นเซเว่น
พี่เปาว่าไปเต้น
ป๊ากระเป๋าหยังมาพายหลายอันแท้โอ้ยได้ยินข่าวว่าแม่ซื้อ iPad ให้ติก็ว่าสะออนแท
แล้วว่าเฮาแซวอยู่มื้อนั้นเพิ่นว่าบ่แม่น
้ ใครซื้อให้ คุณแม่ FC ซื้อให้บ่
ไม่ใช่
ผู้ใดซื้อให้
นั่นครับ
สอนละเอียด
สวัสดีครับใช่ครับโซเฟียครับ บัดนี้ก็สิไปยาวกับวงเลยจังหวัดสิเปิดเทอมเนาะ
สิไปโซ่เอาสิไปโซ่บ่ได้สิไปเซเว่
แมนค่ะแมน
ไปกรุงเทพก็ไปด้วยใช่ไหม
นโซเฟียสิไปเซเว่นสิไปโซ่บ่นะ
ไปสิ
เออ
โซเฟียจะไปเซเว่นบ่นะอยากไปเซเว่นพะนะพี่น้อง
ต้องงี้สิ
ไปตากแอร์บ่มันร้อนบ่
ฝรั่งน้อยอยากไปเซเว่น
ได้บ่บุญเนี่ย
ไปละ
ไปสิอยากกินอีหยังเย็นๆเนาะมันอากาศมันร้อน
เดี๋ยวฟ้าวไปพี่ถามก่อน
กินเย็นๆหวานๆบ่
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
แม่น
สวัสดีค่ะสีหอดย่ำใดผู้ไล่สดก็ได้เน็ตกับเป็นที่อัน
เน็ตดีบ่มื้อนี้
ที่ออนแอร์นิดนึง
เฮ็ดก็ได้อยู่มื้อนี้
คิดฮอดคิดฮอดวงบ่คิดฮอดพี่ปอบ่เอาไปบักหลายมื้อเอาคิดฮอด แต่ตอนนี้นอนอีหล่านอนบ่ทันได้ส่วง
หวังแล้ว
ส่วงแล้ว เป็นเป็นสาวขึ้นเดะเนี่ยบ่พ้อกันหลายมื้อ
เออ
เป็นสาวกันบ่
แม่นเป็นเว้าน้อยน้อยรึบ่
สวยไหม
วันนี้
ทันได้ฮอดเวลา
วันนี้โซเฟียมีของฝากมาให้หลายคนเลย
ป๊
แม่แม่
สอบสอบแล้วแล้วบ่แม่พ่วง
า
เรียบร้อยค่ะ ฝากอันมอบโตแล้วหมู่บ้านโน้นเลย
พี่ โซเฟียพี่บ่เอาหยังดอกของฝาก พี่ขอเป็นเงินได้บ่
พ่อสวัสดีค่ะ
พี่ขาดแคลนแต่เงินช่วงนี้
ขาดแคลนเหมือนกันไม่ได้หรอก
ข้าวต้ม ขนมข้าวต้มบ่เอาเดะมันหลายแล้ว
ไม่ใช่ขนมข้าวต้มแน่นอนค่ะ
ตะกี้ขนมจีนอ่ะ
สวัสดีนะ
เออๆคือบ่เฮ็ดขนมจีนมากินแหน่เนาะเพราะบ่ได้กินขนมจีนหลายมื้อแล้ว
วันนี้เราอยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จนะคะ
มื้อนี้อยู่ศรีสมเด็จอยู่ไกลๆเมือง อยู่ห่างจากตัวเมือง10กว่าโล
ใช่ค่ะสิบกว่าโลออกมาไม่ไกล
แม่นครับ อยู่บ้านอสมปลูกลูกเด่นอยู่ใกล้
แอนบอก
เออแม่นบ่
ๆแม่นห่าง10โลบ้านบ้านโพธิ์ไสบ่เหลียมื้อแลง
นางสิมาบ่นอ
ทั้งหาว
นางว่านางป่วยแห้งนังวะ
มา
บรรยากาศกำลังดีเนาะช่วงนี้เนาะ
น้องเป็นเบา
จ้า
กำลังเย็นแต่ว่าช่วงยามกลางเว็นนี่ร้อนเอาค่ะ
หวานปลูกลูก ต้องพักฟื้น
แต่ว่าไข้มันก็ล่มแม่พ่วงอั่นมันลงแล้ว
อ่าโซเฟียสวัสดีก่อน ร้อนนอนหัวกระตื่นนอนมานำรถสวัสดีค่ะ
โซเฟียฮ้อนแล้วนางฮ้อน
ร้อนแล้ว
ฝรั่งหน่อย
ค่ะ
ฮ้อนแล้ว
อากาศมันร้อนพุ่นนายับรถกันนะนอนมานำรถนาไปคล้อง
น้องโซเฟียมาแล้วพี่น้อง
วันนี้มาวันนี้ก็สิเดินสายยาวจนกว่าจะเปิดเทอมแม่นบ่
แขก แขกพระเซี่ยวหลายพี่น้องมื้อนี้มีแต่แขกระดับต้นๆ
แม่นครับ เป็นลูกฮักนี่ล่ะครับ
ค่ะ เอาไปอยู่นำสาว
อันนี้แม่ครูปุกลุก แม่ครูนิก
โอ้แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินว่ามาไกลก็เลยเข้ามาถามข่าว
นิกธนากร
เออ
ค่ะ
ปุกลุกก็ไปอยู่เป็นลูก
นี่ก็
ผมอยู่หัน
บ่ค่ะ
โอ้ยหลายปีแล้ว
นางไปอยู่หันนำเฮาหลายปี
ไปอยู่เฮือนนำผมเลยเด้ไปอยู่เฮือนไปอยู่กินนำเฮือนนำเลย
อั่น นี่ก็อยู่บ้านเดียวกันค่ะ เดี๋ยวนี้ก็อยู่บ้าน
เอ้
อยู่บ้าน ก็ ก็คือมันเห็นตีกลองบ่ มาลงโปงเปงอยู่หั้นล่ะ แล้วก็
เดี๋ยวนี้มันนั่นนั่นมันนั่น
เพิ่นไปเฮ็ดอันนั้นขายบ่เพิ่นไปเฮ็ดมงกุฎเฮ็ด
มีฝีมือด้านเฮ็ดชุด หลาย เฮ็ดมงกุฎ
เฮ็ด
หัวมอญเฮ็ด
ซุมอยู่ในวงก็ใช้หลายตัวใช้บริการ
แนวประดับ
แม่น
หลายตัว
หมอลำนี่ล่ะ
เลาก็เฮ็ดเครื่อง ชุดเพชรบ่ เลาเอิ้นเนาะ
แม่นค่ะ
แม่นครับ
ชุดเพชร อยู่หั้นล่ะ ลูก ลูกศิษย์ก็ดาย
น้อยเดะคนที่สิเฮ็ดอันแนวหมู่นี้เป็น
มันสิออกแม่แม่จักหน่อย พวกนี้เขามีความ
ปลุกลูกบ่มาบ่มื้อนี้
บ่จักหน่อยล่ะแม่นหมดล่ะ แต่ว่าบ่แต่งหญิงซื่อ
ปลุกลูกบ่มาบ่บุมื้อนี้
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
จั่งว่ามาเบิ่งว่ามีปุ๊กลุก
เพิ่นอยู่ไกล
อื้อหน้าบ่ทันล้างอยู่บัดนี้
เลยเห็นว่าเอ้าปุ๊กลุกมันอ้วนเนาะ
จ้า
บัดนี้ช่วงหนึ่งว่าบ่สำบาย ก็เลยสิแม่นบ่สำบายเนาะ
แม่นแม่ อันนางว่านางเป็นเบาหวานล่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ กะ
ก็เป็นลูกศิษย์ไปสอนเลาตั้งแต่อยู่
ธรรมดาก็สิเข้ามาแล้วล่ะ 6โมง
ป. หกน่ะจนจบม.
ก็ประมาณนี้ล่ะตะเว็นตกดินก็มาแล้ว
สาม
จ้า
หลัง หลังจากออกแล้วก็ไปเรียน ปวช. ต่อรึจั่งใดนี่บุ ประมาณนี้แหละ
ผู้ใด
ปุ๊กลุกแหมค่ะ
ปลุกลูก
ลูกๆมันก็ออกจากเอ้าสวัสดีค่ะแม่พวงสวัสดีค่ะ
แล้วก็ไปแล้วก็ไปสาวน้อยเลยบ่
บ่ไปเรียนมเกษตรเด้
เออ ๆ แม่นๆ
เกษตร
ไปเรียนเย็บปักถักร้อยอยู่ไสแห
เกษตรสารคาม
เลาเป็นคนช่าง
น่บุ
ไปอยู่หันได้จักปีบ่ว่าเรียนบ่จบดอก เลยไปอยู่มิตรใหม่เด้
อ๋อ ค่ะ
อยู่มิตรใหม่ไทยสันครูอูฐพี่ชายเพิ่นนั่น
เพิ่นไปหลายคณะอยู่เด้กว่าเพิ่นสิ
พี่ชายเพิ่นไปเล่นดนตรีอยู่หัน
เพิ่นสิมาหาอั่น
เอออยู่มิตรใหม่
สาวน้อยก็ได้เนาะ
มิตรใหม่อันโอ้แม่นบ่กันโอ้บ่แม่นมิตรใหม่อันอิหยังก็ร้อยเอ็ดเพชรใหม่
เออ ร้อยเอ็ดเพชรใหม่
เออร้อยเอ็ดเพชรใหม่
บ้านโสกเชือกก็เป็น เป็นดนตรีอยู่สาวน้อยอยู่เดะค่ะ
นั่นแหละ
ผู้ ผู้ชายกับผู้หญิง ผัวกับเมียเอ๊อะ
ครับ
ชื่อหยังล่ะ
ชื่อหยังฮึ
เพราะว่าเป็นลูก เป็นลูก เอ่อ ลูก ลูกเลาเป็นลูกศิษย์
อ้อยบ่
อ้อยบ่
แม่น ๆ ค่ะ
เอออ้อยมือมือกีตาร์
จารย์อ้อยกับแฟน
แม่น อ๋อยกับแฟนเดี๋ยว
เพิ่น
ครับ
นี้สาวอ๋อยอยู่หั้นบ่บุค่ะ
จารย์อ้อย
สาวอาจารย์อ้อย
ไอ้ไอ้อ๋อยแหม
อ้อยบ่ได้อยู่ครับ
อืม
เลาออก
ออกแต่หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเดะ
หลายปีแล้วบ่คะ
โอ้ย
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ตันอาจารย์ตัน
เอาที่ได้มาล้างให้ฟังแหน่นี่ ยังอีก โอ้ยแค้นมาเนี่ย
เอ่อกลับดอกค่ะอาจารย์ตัน
จานตัน จ้า จ้าเพิ่นได้เป็นจานตันได้ชั่วข้ามคืนแหละแม่
สวัสดีค่ะ ค่ะเพิ่น แม่นแม่นเห็นอยู่ค่ะ เห็นใน YouTube อยู่เพิ่นเป็นนักแต่งเพลง
จ้า จ้า
อ่า
เอาพักเป่าแค้นไหนฟังฮะเอากล้องมาตั้ง
จานตัน
ลูกชายเจ้าของผลงานเพลงผาชนะได้ใจดำหนึ่งมาแรง YouTube ประเทศไทยตอนนี้หนึ่งล้านวิวแล้ว
โอ้ยสวัสดี
นักแต่งเพลงที่บ่มีผู้ใดหูจัก
ต้องอยู่หูยาวนะครับปวดหัว
ฮะ
ไม่ใจหรอกปวดหัว
จักแต่ปวดหัวบ่
ฮะ
โอ้ยขอบคุณครับโอ้ย
เจ้มีความสามารถหลากหลายครับ
มาอยู่นี่ซุ่มตัวนี่เนาะ
ฮะ
ซุ่มเนี่ยนี่มาอยู่นี่
เอา ได้ยินบางนึงได้ยินได้แล้วอันล้ำเลยสิเอาหมอแค้นมาเป่าให้
ลำยังอ่ะ เอาแค้นมาอย่างนี่
เอามาให้อ้ายแล้วล้ำใส่ก็สิฟัง
บอผมลำใส่ ผมสิไปเซเว่น
เราจะก็ไปเดี๋ยวยังมาเป่าซะน่ะ
บอเป้าก่อน ลำใส่แค้นเนี่ย
แมน
เอาคือบ่ลำใส่ไหม
ไม่ว่าท่านได้เปิด
ไม่ว่าท่านดังไอ้
เออสรุปแล้วสิข่อยใส่แค้นใส่ไหม
มานั่งพี่ มาพี่ เสียงมันสิออกใส่น้องลำใส่แคน
พอหยุด
จังว่าเห็นแต่เขาลำใส่ไหมเด้ แล้วจิล่ำจังอีหยังครับ
เอาถามถามถามใหม่แล้วใส่ผู้ใดมาออดิชั่น
ครับผม
จะมาออดิชั่นเพลงหรือมาออดิชั่นลำเออมักลาใครลำใส่แขนก็ลูกคือลำจะใส่ไหม
ลำใส่ไหมผมได้ลำใส่แคน
ลำใส่ไหมใส่แขนนะฮะ
เอาแม่รับแม่ อย่างนี้กับคุณ
เอาลองเบิ่งครับบ่ธรรมดาครับอาจารย์ตัน
พ่อพี่แล้วครับ
เจ้าของเพลงผาฉันได้ใจดำนี่เหนียว
คำพูดนี่แหละคำพูดลำใส่แค้นมึงดู
เพลงล่าสุดนี่อันดับ 55 ของโลกครับ
สวัสดี สวัสดีจ้า โอ้ยโซเฟีย
สำบายดีพี่น้องเอามาฟังเสียงแค้นของนี่อาจารย์ตัน เจ้าของงานเพลงป้าจะได้วะลูกสาวข่อยมาแล้ว
มี FC ฝากของมาให้ค่ะ
นี่ยังอะลูก FC ฝากอะไรมาให้ลูก
อืมจากเกาหลีใต้ฝาก
กระเป๋า ป้าดพอดีตัวได้ใส่
ฝากกระเป๋ามาให้
ของฝากจากเกาหลีค่ะพ่อ
ใส่ใส่เอวอีพ่อตี
ป้าดพอดีได้ใส่โทรศัพท์ตัวนี้
ขอบ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่อุ้ยขอยก็ไม่อยากอายเลยเพื่อนเลย
เอาแม่
ขอบคุณมากขอบคุณลูกสาวจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเออเอาไงเจ้าเคยได้ล้ำใส่แขนจะเที่ยวบ่ล้ำให้ฟังจักบาทเนี่ยเอามายับเขาใกล้ๆหากัน
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เออ ทำน้องไหนทำน้องไหน เออ
กูเล่าเลยนี่
ฮะ